ห่อขนมหมกค่ะมื้อนี้ ไปใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ ข้าวประดับดินมื้ออื่นนี่เป็นเดือนดับ เฮ็ดตามฮีตตามคองเนาะค่ะ ขนมเทียนหรือว่าขนมหมก ว้าย <laughs> เอาค่ะ ได้ใส่สเต็ปเปิลอีกมาเลย ใส่ก็ใส่มะพร้าวค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว ทิ้ง ไปทำบุญกันนะคะพรุ่งนี้ ทำบุญใส่บาตร วันพระใหญ่ ยังไงสองห่อ ใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ หอมๆเลย ชิมนมก่อน <laughs> ทั้งห่อทั้งชิม